ถอยหลังออกมานิดนึงนี่ แล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับ พอตัวนี้ออกนะครับก็ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ใน <laughs> ส่วนของตรงนี้นะครับ ทุกคนมันก็จะมีพลาสติกล็อกปลายด้านในนะครับ แล้วก็ ลองงัดออกมาดูก่อนนะครับค่อยๆงัดนะครับ จะงัด งัดแรงๆเลยก็ได้นะครับถ้างัดเบามันแตกนะครับนี่ ถ้างัดเบาแล้วมันชอบแตกเดี๋ยวไปฝั่งนู้นกันนะครับ
เอายัง ครับสวัสดีครับ FC ช่างศักดิ์ ชาแนล ทุกท่านนะครับคลิปนี้ ช่างศักดิ์ก็ จะพาทุกคนมาดูวิธีการถอดกันชนท้ายนะครับกันชนท้าย Yaris ปี 2001 เฮ้ยปี 21นะครับ ปี 21 ก็อันนี้ก็จะถอดกันชนท้ายทำสี นะครับเดี๋ยว มาดูวิธีการถอดว่าต้องถอดตัวไหนบ้างนะครับ ก่อนอื่นต้อง ถอดไฟท้ายออกก่อนนะครับทุกคน ถอดไฟท้ายออกก่อนก็ได้นะครับไม่ถอดก็ได้แต่ ทางที่ดีก็ต้องถอดนะครับเพราะว่ามันจะมีพลาสติกล็อกอยู่ ด้านใต้ไฟทั้งสองฝั่งนะครับมันจะมีพลาสติกล็อกกันชนอยู่นะครับถ้าเราไม่ถอดไฟออกมันก็จะ ดึงออกมาแล้วทำให้กิ๊บด้านในเสียหายนะครับ ก็วันนี้ได้ มือกล้องมาใหม่นะครับมือกล้องใหม่เดี๋ยวนี้ ช่างศักดิ์จ้างมือกล้อง ส่วนตัวนะครับ มา ทำงานด้วยนะครับก็เดี๋ยวถอดไฟท้ายกันเลยครับทุกคน ก็มีน็อตอยู่2ตัวนะครับมือกล้องให้ FC ดู จะมีน็อตอยู่2ตัวนะครับก็เป็นน็อตเบอร์10นะครับก็ใช้ตัวทีเบอร์10ถอดออกเลยนะครับ ค่อยๆขันออกนะครับทุกคน ทำเองได้นะครับ พอถอดน็อต2ตัวแล้วก็ เราจะถอดไฟท้ายนะครับก็ตบด้านข้างนะครับทุกคน ตบถอยหลังนะครับตบถอยหลังไป หรือเราจะ ตบมาหาตัวเองอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็มันก็จะหลุดออก ด้านในก็จะมีสายไฟนะครับเดี๋ยวดึงดูก่อนด้านในจะมีปลั๊กหรือเปล่า อ๋อไม่ปลั๊กมันอยู่ลึกนะครับเราต้องถอดเป็น ถอดขั้วตรงนี้เลยนะครับทุกคน ถอด ตัวนี้เป็น ปลั๊ก LED นะครับต้องถอดปลั๊กด้านในนะครับ ถอดปลั๊กด้านใน ปลั๊กด้านในก็ต้อง งัดกิ๊บนะครับนี่ เดี๋ยวตากล้องดูจะมีกิ๊บล็อก ผ้าปิดซับ ปิดบังโคลนด้านในนะครับ ก็งัดออกเลยก็จะเห็นปลั๊กนะครับเนี่ยทุกคน กล้องดู มันจะเห็นปลั๊กอยู่นะครับทุกคน โอ้คลิปนี้เนี่ยน่าจะล้านวิว <laughs> มือกล้องมีมือกล้องส่วนตัว ตัวนี้เราก็ยัดเข้าไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็ถ้ามันปลั๊กมัน ถอดด้านในได้เราก็ถอดด้านใน โอ้ว่าไงครับลูกพี่โอ้อารมณ์ดีกล้องดูพี่ใหญ่หน่อย <laughs> สวัสดี FC หน่อยสิ
สวัสดีครับ
ช่างอะไรเนี่ย ช่างอะไรครับ <laughs> บรรพตบ่ ฝั่งนี้ออกแล้วนะครับเห็นไหมครับทุกคนมันจะมี พลาสติกล็อกนะครับนี่กล้องมาดูนี่มันจะมีพลาสติกล็อกแล้วก็มันจะ มีขาล็อกด้านในนะครับนี่เราต้องถอดไฟออกก่อน แล้วถอดฝั่งนี้ กล้องซูมเลยนะครับถ้าขันน็อตมันจะได้ FC เขาจะได้มองเห็นนะครับ เอาเข้าใกล้ๆก็ได้ นี่จะมีน็อตเหมือนกันนะครับนี่ถอดออก ก็ ด้านในนะครับ เป็นกิ๊บเหมือนเดิม ใช้เหล็กงัดกิ๊บงัดเป็นกิ๊บอย่างนี้นะครับ งัดออก แล้วก็ถอดปลั๊กนะครับนี่ฝั่งนี้ก็จะมีปลั๊กเหมือนกันนะครับทุกคน ปลั๊กก็ มันจะมีขากดนะครับนี่ทุกคน ก็ จิ้มลงไปเลยนะครับ แล้วก็ดึงถอยนะครับก็จะหลุดออก เสร็จแล้วก็ ตบเข้ามาหาตัวเองนะครับ นี่ ไฟดูดก็ดึงลูกยาง ออกมาได้เลยนะครับ นี่ เดี๋ยวขออนุญาตวางก่อนนะครับแป๊บนึง ต่อไปนะครับกันชนก็จะมีน็อตนะครับนี่น็อตเบอร์10ถอดน็อตเบอร์10ตรงนี้นะครับ ถอดน็อตเบอร์10ออกสองข้างนะครับ น็อตก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับทุกคน น็อตก็ มีอยู่2ตัวนะครับน็อตเบอร์10 2ตัว เสร็จนะครับสองฝั่งต่อไปก็ ด้านข้าง ว่าไงครับ
ลูกศิษย์พระอาจารย์ต้องถามลูกศิษย์พระอาจารย์พระบิดา
<laughs> ด้านข้างนะครับเดี๋ยวกล้องด้านข้างก็จะมี กิ๊บ1ตัวนะครับ เราก็ใช้ ซูมไหมไม่ต้องซูมก็ได้มั้งเอาเข้าใกล้ๆ แล้วก็ใช้ ไขควงแบนตัวเล็กๆนะครับงัดให้กิ๊บมัน ถอยหลังออกมานิดนึงนี่ แล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับ พอตัวนี้ออกนะครับก็ ในส่วนของตรงนี้นะครับ <laughs> ในส่วนของตรงนี้นะครับทุกคน มันก็จะมีพลาสติกล็อกปลายด้านในนะครับแล้วก็ ลองงัดออกมาดูก่อนนะครับค่อยๆงัดนะครับ จะงัด งัดแรงๆเลยก็ได้นะครับถ้างัดเบามันแตกนะครับนี่ ถ้างัดเบาแล้วมันชอบแตก เดี๋ยวไปฝั่งนู้นกันนะครับ งัดเบามันชอบแตกแล้วก็งัดให้มันแรงๆไปเลย ถ้าเป็น รถ ถ้าเป็นพลาสติก มาจาก ห้างนะครับรถถ้าเป็นของแท้นะครับมันจะแตกยากนะครับแต่ถ้า คันไหนที่เขาเปลี่ยนมาแล้วมันจะเป็นงานไต้หวันหรืออะไรมันชอบแตกนะครับเพราะว่าพลาสติกเนื้อมันไม่เหมือนกันนะครับทุกคนตัวนี้ก็จะมีกิ๊บนะครับนี่ งัดกิ๊บออก กิ๊บออกปุ๊บก็ ใช้นิ้วเข้าไปแหย่นิดนึงนะครับก็ งัดออกมาได้เลยนะครับนี่ กระชากออกมาได้นะครับ ถ้าเป็นของแท้นะครับนี่ตรงนี้ไม่แตกนะครับทุกคนเพราะว่า เนื้อพลาสติกมันจะมีความยืดหยุ่นได้ดีกว่างานไต้หวันนะครับ ด้านข้างเสร็จแล้วนะครับก็ มี ตัวบนนะครับนี่ ตัวนี้ก็ งัดนิดเดียวนี่ทุกคน มันล็อก แค่ มีตรงนี้ตรงเดียวนะครับทีเดียว ก็งัดออกได้เลย สองฝั่ง นี่ก็ ใช้นิ้วจิ้มเอาก็ได้นะครับนี่ แล้วก็ถอยหลังเลย นี่ก็จะมีด้านล่างนะครับ ด้านล่างเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาสาดปูนอนก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องเอาสาดปูด้านล่างเอาเสื่อนะครับเอาเสื่อปูด้านล่าง ก็ด้านล่างก็จะมี กิ๊บนะครับอยู่ สอง ด้านข้างสองตัวนะครับให้ตากล้องมอง <laughs> ตากล้อง นี่ครับจะมีกิ๊บอยู่ข้างละสองตัวนะครับนี่แล้วก็ ตรงกลางอีก สองตัวนะครับ ตรงกลางอีกสองตัวกล้องเห็นไหมเห็นเนาะ ตรงกลางอีกสองตัวเดี๋ยวผมจะงัดเลยนะครับ มือกล้อง ดูนะครับนี่ก็งัดใช้เหล็กงัดกิ๊บนะครับงัดตรงหัวกิ๊บนะครับ มันจะเลอะดินนะครับมันจะค่อนข้างที่จะถอยลำบากครับมันงัดออกลำบากมันจะเลอะขี้โคลนนะครับ ถ้ามีกิ๊บเปลี่ยนใหม่ก็งัดให้มันแตกไปเลยก็ได้นะครับ งัดให้มันแตกไปเลย แต่ถ้าเราไม่มีกิ๊บเราก็ค่อยๆงัดนะครับ ค่อยๆงัด หรือไม่ก็ใช้ไอ้ ใช้แฟบนะครับ ล้างทำความสะอาดก่อนนะครับมันก็จะ ทำให้เรางัดง่ายขึ้นนะครับนี่ อัพปึ๊บ ออกแล้วครับก็ตรงกลางนะ กล้องมองเห็นหรือเปล่าถ้าไม่เห็นก็ไม่เป็นไร นี่ ตรงกลางก็จะมีหนึ่งตัวข้างละหนึ่งตัวนี่ออกแล้วนะครับ ก็ด้านในนี้นะครับ เดี๋ยวให้ตากล้องไปฝั่งโน้นเลย ตากล้องไปฝั่งโน้นเลยครับ คลิปนี้ดีๆมีตากล้อง นี่นะครับตัวนี้นะครับก็ จิ้มเข้าไปเลยนะครับตรงมันจะมีช่องอยู่นะครับสี่ด้านนี่แล้วก็งัด นี่งัดออกไปเลย ตัวนี้เหมือนกันนะครับนี่ <laughs> มีคนแอบเซลมีคนแอบเซล งัดออกได้เลยนี่เห็นไหมครับ ง่ายๆนะครับ ถ้ามัน อันไหนที่มันนานแล้วมันเก่าแล้วก็งัดให้มันแตกไปเลยนะครับ ก็เปลี่ยนใหม่ อันนี้มันรถมันยังใหม่อยู่นะครับตัวนี้รถปี 2021 นะครับ Toyota Yaris ออกไม่เอ่ย
กลางวันทั้งวัน ถึงตอนเย็นก็ได้ ตอนเย็นแล้วค่อยขีดลงไป
ออกแล้วนะครับทุกคน
เล็บที่อยากมาตอนมืด
เรียบร้อยนะครับนี่วิธีการถอดกันชนท้าย Yaris นะครับด้านในก็จะมีไฟ มันจะเป็นไฟทับทิมนะครับไฟทับทิม ไฟทับทิมสองข้างนะครับเดี๋ยวเราจะถอดไฟทับทิมออกฮะ จักโบหู ฟังบอสัต เดี๋ยวมาดูกันต่อครับนี่ด้านในก็ เดี๋ยวเราจะถอดไฟทับทิมออกนี่ด้านในก็จะมีน็อตอยู่2ตัวนะครับเป็นน็อตสี่แฉก ถอดออกได้เลยนะครับทุกคน ก็เอาไฟออกนะครับ เพื่อที่จะ เอากันชนไปทำสีนะครับ กล้องดูฝั่งนี้ นี่ชัดเลย ฟันน็อต2ตัวนะครับ ไม่ยากนะครับถอดเองได้นะครับทุกคน ก็ดึงออกเลยนะครับแล้วก็จะมีตัวล็อกนะครับมีเดือยล็อกเสียบเข้าไปกับกันชน นะครับนี่เสียบเข้าไปปุ๊บแล้วก็ขันน็อต2ตัว เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ คลิปนี้นะครับก็ เป็นวิธีการถอด กันชนท้าย Toyota Yaris ปี 2021 นะครับปี 2021 นะครับก็ฝาก ท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ฝากทุกคน กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม ช่องช่างศักดิ์ Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็เป็นงาน มีคนมาแซวเอาถ่ายเขาจะคุยอะไร <laughs> แล้วก็งั้นว่า คลิปนี้เดี๋ยวปิดคลิปไปเลยนะครับก็เป็นงานถอดกันชนท้ายนะครับงานซ่อมง่ายๆนะครับถอดกันชนท้าย Yaris ให้กับ FC ได้ดูกันนะครับก็ฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าถูกใจก็ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ช่างศักดิ์ Channel ด้วยนะครับแล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องนะครับก็เป็น ช่างศักดิ์ Channel แฟนเพจนะครับแบ่งปันความรู้งานซ่อมสีและตัวถังรถยนต์ทุกชนิดนะครับ สำหรับคลิปนี้ช่างศักดิ์ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ